สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้แนนจะมานำเสนอเมนูที่ทำง่ายๆที่บ้านค่ะ เป็นอาหารญี่ปุ่น ชื่อว่าไก่คาราอะเกะค่ะ เป็นเมนูง่ายๆที่เราทำทานเองได้ทั้งครอบครัวนะคะ งั้นเรามาดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ นี่นะคะส่วนผสมของไก่คาราอะเกะค่ะ มีขิงค่ะ พริกไทยค่ะ กระเทียมค่ะ เกลือค่ะ อันนี้จะเป็นสะโพกไก่ค่ะ แล้วก็แป้งที่ใช้ชุบค่ะ น้ำมันสำหรับทอดค่ะ สำหรับอัตราส่วนสามารถติดตามชมได้ที่เว็บของเรานะคะ ที่ ฟู้ดทราเวล ดอท ที วี ค่ะ งั้นเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ วันนี้ไก่ที่แนนใช้นะคะ จะใช้เป็นไก่เป็นส่วนสะโพกของไก่ค่ะ จริงๆจะใช้เป็นอกหรืออะไรก็ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นส่วนอกเนี่ยเนื้อมันจะแน่นเกินไปค่ะ แล้วก็ร่วนทำให้ไม่อร่อย เราเป็นไก่ส่วนสะโพกดีกว่าค่ะ งั้นเรามาหั่นกันเลยนะคะ เราจะหมักด้วยขิงแล้วก็เอ่อกระเทียมนะคะ ลงไป จะปรุงรสชาติด้วยเกลือพริกไทยค่ะ เกลือนิดหน่อยนะคะ ตามด้วยพริกไทยค่ะ แล้วเราก็ใช้มือคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้เวลาหมักไก่ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ เพื่อให้ไก่ของเรานุ่มแล้วก็มีรสชาติที่ดีค่ะ ค่ะ งั้นเรามาเอาเข้าตู้ตู้เย็นหมักไว้เลยก็ได้ค่ะ ค่ะ ไก่ที่เราหมักเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนการชุบแป้งทอดค่ะ แล้วก็ระหว่างที่เราชุบแป้งจะชุบแป้งนะคะ เราก็จะวอร์มน้ำมันไว้ก่อนก็ได้ค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ แล้วก็เราจะใช้เป็นหม้อทอดก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันมีก้นลึกค่ะ มันจะทำให้เอ่อตัวไก่แล้วก็น้ำมันเนี่ยท่วมค่ะ แล้วก็ทอดได้ทั่วถึงค่ะ งั้นเรามาชุบแป้งทอดกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทอดเลยนะคะ ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ ไฟที่ใช้จะใช้เป็นไฟกลางนะคะ เพราะว่าถ้าใช้ไฟแรงเดี๋ยวไก่ของเราจะไหม้ค่ะ เนื้อข้างในก็จะไม่สุก งั้นเดี๋ยวเรามาดูตอนไก่ที่กินได้กันดีกว่าค่ะ นี่นะคะเรามาขั้นตอนการตกแต่งจานกันดีกว่านะคะ เราจะใช้กะหล่ำปีฝอยค่ะ หั่นให้เล็กที่สุดเลยค่ะ แล้วไปแช่น้ำแช่น้ำแข็งก็ได้ค่ะ จะทำให้กะหล่ำปีของเรากรอบค่ะ วางไปเลยนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยมะเขือเทศหน่อยค่ะ แล้วก็เลมอนค่ะ แล้วเรามาเอาไก่ใส่จานกันเลยค่ะ สำหรับเมนูไก่คาราอะเกะนะคะ จะเป็นที่ชื่นชอบของเด็กๆค่ะ เพราะเด็กจะชอบกินไก่แล้วไก่ยิ่งกรอบอย่างนี้ยิ่งชอบเลยค่ะ อันนี้เราจะทานกับน้ำจิ้มไก่ก็ได้ค่ะ หรือว่าจะแล้วแต่คนชอบเลยค่ะ เป็นซอสพริกหรือยังไงก็ได้ค่ะ นี่นะคะ ไก่ทอดคาราอะเกะของเราก็เสร็จแล้วค่ะ สำหรับอัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บของเราที่ ฟู้ดทราเวล ดอท ที วี ค่ะ ควงตะหลิว ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ ฟู้ดทราเวล ดอท ที วี สวัสดีค่ะ